สำรวจความเสียหายโอ้ย ตกมือละสามเวลาพี่น้องเอ้ย ให้มัน ระเนระนาดเลย โอ้ยคัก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  ฝนถอนฝนถอน โอ้ สะเลย คักบอ น้ำตกคักตกแน่ตก ตั้งแต่เดือนสิบมาบุญข้าวสากมาตกได้ตกดีพี่น้อง ตกมือละสองเวลาสามเวลา โอ้ย มันข่อย สะเลย พูน ละเนระนาดเลยป่ามัน โอ้ ตกได้ตกดีเนาะตกคักตกแน่ ทางใดล่ะเห็นพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นลงมาคือบนมาตกใส่เข่าข่อยแน่ แถวหยังถามทะเลขามทะเลสอบ่ โอ้ยลมคักหมดเลย คักบ่ มัน เออ น้ำทัง ลมเป็นแนวเลย โอ้โหคัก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  อุ้ยถอน มันน้อยมันใหญ่ โอ้ ตาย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 คักคักคัก โอ้ โอ้โอ้โอ้เป็นจังซี่เนาะเป็นจังซี่เนาะน้ำ โอ้ย เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ ขุดเอาไปขายบ่ <laughs> ขุดเอาไปขาย โอ้ มันน้อยมันใหญ่ จังบ่จังบ่ โอ้โอ้โอ้ คัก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  โอ้ มัน เสียหายหมดเลยอิหยังมาเจาะ หนูน้อยวะ สำรวจสำรวจพี่น้อง สำรวจความเสียหาย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอออันนี้มีแนวกั้นไว้ใครแนวเว้ยมันพัดมาเบิ่ง แปลงพุ่นเป็นจังไดล่ะเละ อิหยังมาเดือนนี้ตกคักตกแน่เลย ตกมือละสามเวลา มันก็ตกคักตกโพดเด้อคันบ่ตกก็บ่ตกเลยเด้พี่น้อง แถวนี้ คันตกก็แหม ยอมคือกันคันบ่ตกก็ดินแข็งกึก อืม เบิ่งทางพุ่นทางพุ่นนี่ขนาด นี่ขนาดข้างหลังนี่นี่ ทางหน้าทางพุ่นคือสิคักเลยแหละ โอ้ยมันกึ่ง กึ่งมันออก โอ้โหโอ้โห ห้อยน้ำเบิ่งห้อยน้ำ ทางว่าซั่น กองว่าซั่น ทางคักทางแน่ มันไหลมัน เป็นคลองน้ำแล้วพุ่นเบิ่งไปมีแต่หัวมันเลย โอ้มาสำรวจพี่น้องเอ้ยมาสำรวจ มาสำรวจเบิ่งมันเป็นจั่งใด เอ้า มาสำรวจว่าสิมา ย่าง หยอดปุ๋ย แหน่จักหน่อย เห็นก็รู้เพิ่นว่า โอ้ย แบบนี้มันได้วะแบบนี้ โอ้ โอ้ยจะได้ของเด้ ลมละนี่ละนาดเลยแบบนี้ อืม เออ คัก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  เอาเอาสำรวจสำรวจความเสียหาย ย่างสำรวจก่อนพี่น้องเอ้ย คักอีหลีเลย ป่ามันนี่ อืมสำรวจไป ไปหม่องใดเสียหายแน่ โอ้ ก็น้ำมัน ลงก็ลงคักเด้เพิ่นนี่ก็ได้ เออ บ่ธรรมดาเด้ อืม นี่ก็ยัง ลิ้นเลาะเลาะเลาะอยู่สิตกถึงใดก็บ่ฮู้อีก อืมเป็นจั่งซี้เป็นจั่งซี้ เอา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  มื้อนี้คือจั่งซี้บ่ได้ ฆ่าหญ้าเด้อนี่ เดินสำรวจป่ามันพี่น้องเอ้ยเดินสำรวจก่อน อืมเป็นยังไงบุเนี่ย ฝนคือลงคักลงแน่เลย มื้อนี้ตกสามเทื่อมื้อนี้ เอ้ย ตกสามเทื่อ ตกคักตกแน่อีหลี โอ้ คัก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  เอาแค่นี้ได้พี่น้องได้ อืมสำรวจให้เบิ่ง ในระดับหนึ่งก่อน สบายดีเห็นก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ทาง YouTube ให้กำลังใจกันนะ